จ้าเอ๋ ทำอะไรอยู่ลูก น้องยังไม่ตื่นหรอ น้องยังไม่ตื่นเนาะน้องมีตุ๊กตาน้องกอดตุ๊กตาครับ ตุ๊กตาให้น้องนะ คุณป้ายังไม่ได้ปิดแอร์เลยทุกคน อากาศมันก็เลยหนาว หนาวไหมครับ โอ้ ขึ้นไปนอนกับป๊าป๊าบนเตียงไหม เนอะมาขึ้นไปนอนกับป๊าป๊าบนเตียงมาลูกมา วันนี้วันหยุดป๊าป๊าไม่ต้องรีบตื่นไงป๊าป๊านอนกับลูกก่อน นะ โอ้ย แต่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  มาเนอะมานี่มาเมียว แล้วพี่โน่เร็ว มา ลุกมาอึ๊บ ตรงนี้จะเป็นที่นอนประจำของพี่โน่ครับเขาจะมีสองอัน แล้วแต่ว่าเขาอยากจะนอนอันไหน อืมอาตื่นนะ อ๋อแต่ยังไม่อยากลุกครับ สวัสดีครับบูโน่สวัสดีเด็กครับเฮียและน้องบูโน่ทักทายทุกคนนะครับ โน่อยากตื่นหรือยัง โน่อยากตื่นหรือยังลูก อ๋อหาวหาวลูกหาว ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงสี่สิบแปดนาทีแล้วเนาะครับ โอ้ไหนดิ นอนกับเจ๊ไหม นอนกับเจ๊ไหม วันนี้วันหยุดนะครับคุณป๊าก็เลยมีเวลาอยู่กับน้องด้วย ไม่ต้องรีบตื่นได้เล่นกับน้องนะลูกเนาะ อืม ตุ้ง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  เนี่ย หนึ่งสองสาม อ่ะ พี่โน้ไม่เล่นบอลเหรอลูก พี่โน้ไม่เล่นบอลเหรอไปเล่นบอลไปแล้ว โน่บอกว่าโน่ไม่สนใจโน่เพิ่งตื่นนอนโน่กำลังงงอยู่ครับโน่กำลังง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 วยครับป๊าปลุกมาทำไมแต่เช้าเลย บรูโน่และน้องคนอื่นอายุเท่าไหร่ครับบรูโน่อายุหกเดือนแล้วฮะขึ้นหกเดือนแล้วส่วนเอลี่เอลี่ เอลี่หนึ่งหนึ่ง เอลี่หนึ่งขวบกว่าแล้วครับ น้องต่ายบอกว่าตกตัวละเท่าไหร่ครับแบบน้องบรูโน่ของน้องบรูโน่อ่ะคุณป๊ารับมาจาก ฟาร์ม ฟาร์มอ่าที่เป็นสฟิงค์เลย ของบรูโน่เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นสฟิงค์แบบแบมบิโน่นะครับซึ่งขาหน้าน้องจะสั้นไหนพี่โน่ พี่โน่ให้ให้พี่ๆเขาดูหน่อยลูกปึ๊บ นี่ ของพี่บรูโน่เนี่ยเขาจะเป็นสฟิงค์แบบขาหน้าสั้นนะครับ ค่าเทอมน้องก็จะแบงค์พันหนึ่งร้อยใบนะครับ ที่คุณป้ารับมา น่ารักทุกตัวเลยค่ะจากพี่มาริกาขอบคุณครับ น่ารักจังเลยขอบคุณครับ ป้ามาปลุกลูกอีกแล้ว ป้ามาปลุกลูกอีกแล้ว นี่มันนี่อีกว่ะ น้องมารู้มา น้องมารู้มา พี่เอลี่ตื่นเลยพี่เอลี่ก็ตื่นแล้วครับพี่เอลี่เป็น British Shorthair นะครับ ส่วนบรูโน่เป็นสฟิงค์นะครับสวัสดียามเช้าป๊าป๊าน้องแมวหนังไก่ตาสีฟ้าขี้อ้อนและก็เด็กๆทุกคนนะคะ ทักทายทุกคนเลยนะครับ พาน้องมาสวัสดีทักทายทุกคนเช้าวันเสาร์นะทุกคนนะ โน่ตื่นแล้วพี่ๆตื่นยังใครตื่นแล้วคอมเมนต์บอกโน่หน่อยนะครับ ไปละบ๊ายบายนะบ๊ายบายเดี๋ยวจะมาไลฟ์บ่อยๆนะทุกคนนะป้าจะไลฟ์ไม่นานนะพี่นะ นะพี่ๆน้องๆทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนจะได้ดูแล้วก็ไม่เบื่อกันนะครับ โน่กินน้ำโชว์ก่อนนะครับ ไปละไปละไปละ เออ เดี๋ยวป้าไลฟ์บ่อยๆนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ น่ารักมากขอบคุณมากครับน้องตาย